สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวแถวตลาดน้อยนะคะ จะมีแถวกรมเจ้าท่าแถว ท่าเรือตรงกรมเจ้าท่านะคะ แล้วก็เดินตลาดน้อยดู street art แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าเราจะไปสิ้นสุดตรงไหน เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยนะคะ ไปค่ะ ชุมชนตลาดน้อยเป็นชุมชนที่เก่าแก่อายุกว่า 300 ปีนะคะ มีชาวจีนหลายเชื้อสาย ตั้งแต่ไหหลำ แต้จิ๋ว กวางตุ้ง จีนแคระ แล้วก็ฮกเกี้ยน อาศัยอยู่แล้วก็ทำมาค้าขาย อาชีพดั้งเดิมของที่นี่ก็คืออาชีพตีเหล็กนะคะ แล้วก็ ชุมชนนี้จะมีชาวจีนฮกเกี้ยนอาศัยอยู่มากที่สุดเลย ดูได้จากการตั้งศาลเจ้าโจซื่อกงค่ะ และที่นี่ถือว่าเป็นย่านเซียงกงที่ใหญ่ที่สุดของกทมเลยนะคะ การมาเดินเที่ยวที่ชุมชนตลาดน้อยนะคะเพื่อนๆ มาครั้งแรกๆเราก็อาจจะงงในการเข้าซอยหน่อยนึงว่าเอ๊ะจะเข้าตรงไหนออกตรงไหน แต่ว่าในซอยเนี้ย ที่ชุมชนเนี้ยเขาสามารถเดินเข้าออกทะลุกันหมดเลยนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือ ถ้าตรงไหนมีภาพวาดติดกำแพงแบบนี้เราสามารถเดินเข้าไปได้หมดเลยค่ะ วันนี้เราเดินเข้ามาถึงที่ชุมชนตลาดน้อยเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ8โมงนะคะ ร้านกาแฟร้านอาหารหรือว่าบ้านผู้คนเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดประตูเท่าไหร่ เราก็เลยเดินชม เขาเรียกว่าอะไรกำแพงภาพวาดเนี่ย ได้แบบชิลๆเลยนะคะ เราเดินเที่ยวเล่นถ่ายรูปแถวๆนี้นะคะ เอาเป็นว่าเราเดินไปตามแรงดึงดูดของสายตาละกัน เห็นตรงไหนสวยงามแล้วก็รีบไปถ่ายรูปไปเก็บภาพ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเดินทะลุซอยไหนซอยไหนบ้างนะคะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าสนุกค่ะ แล้วก็สวยงามมากจริงๆ บรรยากาศของชุมชนที่นี่นะ เป็นแนวออก slow life คล้ายๆต่างจังหวัดนะ แต่ว่า อยู่กลางเมืองกรุงเทพนะคะ เดินเที่ยวย่านตลาดน้อยนะเพื่อนๆ เราก็อาจจะมีหลงทางกันบ้างเนาะ เพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่ แต่ว่าถ้าเกิดเราถามไถ่คนในพื้นที่เนี่ย เขาก็บอกทางดีนะคะ น่ารักมากๆเลย เราดูบ้านไปในซอยเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าบ้านหลังเนี้ยอายุกี่ร้อยปี แล้วคนเขายังอาศัยอยู่หรือเปล่า แต่ก็เข้ากับบรรยากาศดีนะคะ เราเดินเข้ามาจนสุดซอยนี้นะคะ เราก็เห็นภาพวาดอยู่ลิบๆตาเลย งั้นเราขอเดินย้อนกลับเข้าไปดูตั้งแต่ต้นซอยเลยนะคะ ว่ามันเป็นซอยแนว street art เลยค่ะ ตรงนี้ป้ายก็คือตรอกศาลเจ้าโรงเกลือก หรือว่าศาลเจ้าฮ้อนหว่องกุงนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นกำแพง street art สุดแนวของชุมชนตลาดน้อยเลย เมื่อเราได้เดินเข้ามาภายในซอยนี้นะคะ เราจะเห็นว่าสองข้างทางซ้ายขวาเนี่ย จะมีภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายใส่กรอบ สวยงามมากๆเลยค่ะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตชุมชน อาชีพ ครั้งอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันของคนจีนในบางกอกนี้นะคะ ในชุมชนตลาดน้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นชุมชนสตรีทอาร์ตที่สุดแนวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่ผสมผสานของคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ที่ดูนี่ก็จะมีศาลเจ้านะคะ ร้านค้า ร้านอาหารคาเฟ่ ที่พักบ้านเรือน แล้วก็วิถีชีวิต สวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็เดินดูจนเพลินตาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะไปสุดทางตรงไหน แล้วก็ขอชื่นชมกับบรรยากาศโล่งๆตอนนี้ก่อน เพราะว่าคนยังไม่เยอะ แต่เห็นว่าสายๆเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างสะพายกล้อง แต่งตัวสวยๆ มาเก็บภาพกันมุมนั้นมุมนี้แตกต่างกันไปค่ะในชุมชนที่เราเดินมานี้นะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นเขาติดป้ายว่าถ้าจะถ่ายภาพยนตร์ถ่ายละคร ต้องขออนุญาตก่อน นี่แสดงว่าแถวๆนี้เขาคงมาถ่ายละครถ่ายหนังกันเยอะนะร้านที่เราเห็นกำแพงสวยๆโดดเด่นสะดุดตาเนี่ย ข้างบนชั้น2เป็นร้านกาแฟนะคะ แต่ว่าชั้นล่างเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับด้านเหล็กอะค่ะ แต่ว่าชั้น2เนี่ยเขายังไม่เปิด ตอนนี้เรามาเช้าเกินไปนะคะ เดินไปเดินมาจนสุดกำแพงสีเหลือง แล้วก็เหลือบไปเห็นศาลเจ้านะคะ ตรงนี้ก็คือศาลเจ้าโรงเกลือกหรือศาลเจ้าฮ้อนบ่องกุง เป็นศาลเจ้าเล็กๆ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เราเข้ามากราบไหว้แล้วก็ถ่ายภาพได้นะคะ ทางด้านหลังของศาลเจ้าจะมีประตูเดินเชื่อมไปที่กรมเจ้าท่าได้ วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยามีสีขุ่นแดงแล้วก็ไหลแรงมากๆเลยนะคะ และแพที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือแพวิสุทธิสาคร เป็นแพที่ทางกรมเจ้าท่าได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นต้นแบบมาตรฐานสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทางน้ำ โครงสร้างแข็งแรงเป็นไปตามมาตรฐานของกรมเจ้าท่าค่ะ แพนี้เราสามารถที่จะลงไปเดินชมแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าใครจะเดินลงไปที่แพนะคะ ก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยค่ะ บริเวณพื้นที่ของกรมเจ้าท่าเป็นท่าเรือ มีที่นั่งให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่ นั่งรับลมชมวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ในมุมที่กว้างชมเรือที่สัญจรไปมาได้สุดลูกหูลูกตา แล้วก็ภายในบริเวณเราก็สามารถเดินชมบรรยากาศ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่เขาจัดแสดงได้อีกด้วยนะคะ ส่วนด้านบนของอาคารท่าเทียบเรือ จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธโลกุตระธรรมประชานาถนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของกรมเจ้าท่าและก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทางน้ำค่ะ อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครมาเที่ยวที่ชุมชนตลาดน้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก จุดแลนด์มาร์คหนึ่งก็ว่าได้นะคะ ที่เราจะมาเก็บภาพสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเย็นพระอาทิตย์ตก หรือยังไงก็ตามแต่เนี่ย เราก็จะแนะนำเลยค่ะว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ได้มานะคะ เราก็จะเก็บภาพสวยๆไปฝากกันเลยนะคะ
พญาไอ้เจ้าพระยาไหลแรงมากเลยแล้วเนี่ยตึกกรมเจ้าท่าแล้วนั่นตึกธนาคารไทยพาณิชย์โอ้ยอย่างสวย ตรงข้ามก็เป็นโรงพยาบาลตากสิน อันนั้นฝั่งธนนะ อันนั้นอะไรอ่ะ สยาม อะไรไอคอนสยาม สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสวยทั้งนั้นเลย ว้าว นั่นไงเรือนั่งเรือชมวิว โอ้วิวสวยวิวสวย
ส่วนบริเวณโดยรอบของกรมเจ้าท่านะคะ ตรงท่าเรือด้านหน้าจะมีอนุสาวรีย์ของกัปตันจอห์นบุชหรือว่าพระยาวิสูตรสาครตั้งไว้ค่ะ กัปตันจอห์นบุชท่านนี้ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถูกว่าจ้างให้มาทำงาน ตำแหน่งของเจ้าท่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเดินเรือ และปฏิบัติงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในการสัญจรทางน้ำและก็เขตน่านน้ำไทย ผลงานของท่านเป็นที่ยอมรับของชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาวิสูตรสาคร เป็นบุคคลสำคัญในการวางรากฐานงานเจ้าท่าในไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นอธิบดีกรมเจ้าท่าคนแรกอีกด้วยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราจะไปดูในส่วนของพิพิธภัณฑ์กันนะคะ ตรงนี้จะแยกเป็น2ส่วนก็คือตึกของเจ้าสัวเสง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเรือนเจ้าพระยาวิสูตรสาคร ตึกเจ้าสัวเสงก็จะแสดงในส่วนของสิ่งของเครื่องใช้ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เจ้าสัวเสงท่านก็คือพ่อค้าชาวจีนฮกเกี้ยน ที่ได้รับพระราชทานที่ดินที่ตลาดน้อย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจท่าเรือโปเสง แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านโบราณโซเฮงไถ่ ซึ่งบ้านหลังนั้นท่านเคยพักอาศัยอยู่นะคะ ท่านมีบรรดาศักดิ์อีกอันนึงก็คือชื่อว่าพระอภัยวานิชหรือว่าจาด และต่อมาเจ้าสัวเสงได้ยกที่ดินบริเวณดังกล่าวนี้ให้สร้างเป็นกรมเจ้าท่า โดยในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้ที่ดินดังกล่าวก่อสร้างเป็นกรมเจ้าท่าแห่งแรก แล้วก็คงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ดูชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูชั้นบนซิว่าเขามีจัดแสดงอะไรบ้าง เมื่อเราขึ้นบันไดมาเนี่ย มันจะมีห้องอยู่2ห้องนะคะ ซ้ายขวา แต่ห้องด้านซ้ายมือเขาไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปชมนะคะ เป็นห้องเปล่าๆ แต่ว่าเราจะเข้าไปชมในด้านห้องขวามือนะคะ ด้านหน้าก็จะมีประวัติรายละเอียดของ กัปตันจอห์นบุชนะคะ เดินเข้าไปข้างในก็เป็นบรรยากาศของห้องทำงานที่เขาจำลองมา แล้วในส่วนของโต๊ะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นโต๊ะที่สมเด็จพระเทพท่านเคยเสด็จมานะคะ แล้วก็ ทางที่กรมเจ้าท่าเนี่ยก็จะแสดงเอาไว้ให้เราได้ดูกันนะคะ ห้ามไปแตะต้องห้ามไปนั่งเด็ดขาดเลยนะคะ บรรยากาศของห้องนี้เนี่ยก็คือจะเรียบง่ายโปร่งโล่งสบายลมพัดเย็นมากๆเลย ส่วนด้านนอกระเบียงนี่ก็โอ้โหลมโกรกดีจังเลย ถ้าเป็นบ้านแบบทรงไทยแบบบ้านโบราณสมัยก่อนเนี่ย นั่งรับลมจิบกาแฟ มองวิวทิวทัศน์ชิลๆเพลินๆตรงเนี้ย เห็นอะไรได้รอบทิศสบายหูสบายตามากๆเลยนะคะ มีโอกาสทั้งทีเรามาเที่ยวถึงกรมเจ้าท่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราจะได้มา เราก็เลยขอเดินดูบรรยากาศรอบๆ ขอแบบสัมผัสให้ เต็มตาเต็มใจเต็มที่ไปเลยละกัน เพื่อนๆตามมาชมด้วยกันเลยนะคะ เดินเล่นเดินชมเดินชิลมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วอากาศดีดี ตอนนี้ถือว่าไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนมาก ลมเพราะว่าลมมัน ตีเข้ามาแรงมากๆเลยค่ะ อากาศดีสดชื่นใช้ได้เลยเช้าๆของวันหยุดแบบนี้นะคะ แล้วตอนที่เรามาเนี่ยคนก็ยังไม่เยอะด้วย แต่เราก็เห็นคนมาถ่ายรูปนะ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าไม่ถึงกับหนาแน่นค่ะ แต่เขาคิดว่าสายๆเนี่ยคงจะมาเยอะทีเดียว ที่เรากำลังจะเดินไปตรงนั้นก็คือเราอยากจะออกไปดูด้านหน้าว่า มันคืออะไรใช่ทางเข้ามาตรงนี้หรือเปล่า ไหนๆมาแล้วก็ขอสำรวจสักทีนะคะ ด้านหน้าที่เราเดินตรงไปที่เห็นตึกเหลืองๆอยู่ข้างหน้านั่นก็คือทางเข้าของกรมเจ้าท่านะคะ เป็นถนนทางเข้าเลยค่ะ แต่ที่เราเดินมาเนี่ยเรามาเจอซุ้มนิทรรศการที่เขา จัดครบรอบ164 ปีของกรมเจ้าท่า ก็ขอแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะ ถ่ายรูปเสร็จเดินกลับไปทางเดิมดูซิว่ามีอะไรที่ พลาดจากหูจากตาเราไปบ้าง ก็ขอไปเดินสำรวจให้เต็มที่ละกัน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เนี่ยคือกำแพงของด้านหน้าที่เป็นอาคารเจ้าสัวเสงนะคะ ที่เขาจัดทำเป็น พิพิธภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปที่ศาลเจ้าจงเซียนกงนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สักการะของกรมเจ้าท่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าที่เดินทางไปมาทุกท่านเลย แล้วก็ภายในศาลเนี่ยจะมีตุ๊กตาหินแกะสลักในสภาพที่ชำรุดแตกหักเสียหาย จะสังเกตเห็นว่าทุกตัวนี่จะไม่มีศีรษะ อาจเกิดจากการขนย้ายที่มากับเรือสำเภาตอนที่ใช้ถ่วงท้องเรือที่เดินทางมาค้าขายที่ประเทศไทย สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อเรือเทียบท่าเนี่ยพนักงานหรือคนงานก็ได้นำไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ข้อมูลนี้เราได้รับมาจากการบอกเล่าของชาวชุมชนเอง แล้วก็ เราไปหาข้อมูลก็ได้มาจากข้อมูลของกรมเจ้าท่าตรงกันเลยนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ เนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ติดกับกรมเจ้าท่าเลย ตึกก็สวยแต่เขาแบ่งรั้วกันนะคะ
เราเที่ยวที่กรมเจ้าท่าจนจุใจแล้วนะคะ เราก็ใช้เส้นทางกลับทางเดิมก็คือออกจาก ตรงศาลเจ้าโรงเกือก แล้วก็เดินตามซอยมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอภาพกราฟฟิตี้สวยๆเต็มไปหมดเลย เพื่อที่เราจะไป ที่บ้านโซเฮงไถ่ค่ะ บ้านโซเฮงไถนี่เห็นคนอยู่หน้าบ้านถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย เมื่อเราไปถึงเนี่ยเราก็รอที่จะถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ เราก็แอบชะโงกเข้าไปดูในประตูว่าเขาเปิดหรือยัง ก็เห็นเงียบๆอยู่เรายังไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีใครเดินเข้าไปเลย เราก็ได้แต่เก็บภาพภายนอก ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชื่อดังมากๆเลยนะคะ อายุ 200 กว่าปีแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นคาเฟ่แนววินเทจสุดชิคเลยแหละ ถ้าเขายังไม่เปิดยังไงนี่เราก็ขอเดินไปที่จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะคะ ตรงนั้นก็คือเราจะไปดูสถานที่ที่เขาจอดรถโฟล์กเก่านะคะ เราต้องตามหาให้เจอค่ะ เมื่อเรามาเจอแล้วเนี่ย เป็นมุมที่ใครๆก็ต้องมาเช็คอินนะคะ เป็นซากรถเก่าที่จอดทิ้งข้างตึกร้าง มองภาพรวมแล้วสุดคลาสสิกมากๆเลย มันเป็นเพราะความบังเอิญที่ลงตัวจริงๆนะคะเพื่อนๆ
ตลาดน้อย เวลานี้ก็ตอนเที่ยงแล้ว รู้สึกว่าจะร้อนมากๆเลย แต่ว่าเราก็สามารถเข้าไปดูได้ทุกสถานที่นะคะเพื่อนๆเหงื่อไหลใครย้อยเลย เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ เราจะไปหาไหนเนาะบ้านแปลกๆ เดินเข้าไปดูซิ บ้านโบราณนะคะบ้านโบราณ แบบไม้แล้วผุๆข้างล่างเป็นสังกะสีนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปไหนกันต่อ ไปดูเหล็กอิฐหิน แล้วก็เขาซ่อมอะไรไม่รู้เครื่องอะไหล่แบบเยอะมากแถวนี้ค่ะ
เดินวนอยู่ตั้งหลายรอบอยากจะหากาแฟดื่มสักแก้ว เดินยังไงก็ไม่มีร้านกาแฟเปิด พอดีว่าเดินอ้อมกลับมาตรงทางเข้าศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ ก็เจอร้านกาแฟ Blacksmith Cafe ตรงนี้ค่ะ เราก็เลยเดินเข้าไปลองทานกาแฟดู เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ทำกันภายในครอบครัวพี่น้องนะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนแบบเราเข้าไปทานกาแฟบ้านเพื่อนไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กาแฟอร่อยใช้ได้เลยนะคะ เจ้าของเป็นกันเอง แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องความเป็นไปเป็นมาในชุมชน เขาก็ให้รายละเอียดข้อมูลได้ดีน่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ช่วยสนับสนุนให้ถึง1,000 sub ไวๆคลิปหน้าช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมตามกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย